บ หม่องนี้ เฮาก็เห็นดอกเดียวหม่องหั่นน่ะ ที่ให้ป๋าเบิ่งอยู่ในหลืบ สาธุเด้อ อย่ามีผู้ใดไปเห็น แต่ก็บ่ใหญ่ปานใดหรอก เพราะว่าลาวไปเกิดอยู่ในหลืบ ในหลืบ ในซอกไม้แคบๆ สิบ่ใหญ่ น้องอยากออกถนนนะ เจ๊ สี่ตัว มักให้ด่าซั่นเด้เดี๋ยวเนี่ย ใกล้ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ขอน พอมาเห็นมื้อนี้บอก โอ้โห 100 เปอร์เซ็นต์ มันคือเห็ดกุ้งอีหลี 100 เปอร์เซ็นต์ พุ้นน้ำ น้ำเด้บาดนี้ปลา พุ้นน่ะ โอ้ย แม่นอีหลี สิได้หาหม่องวางกระเป๋าก่อนบาดนี้ วางก่อน วางกระเป๋าก่อน จั่งว่าตัดเห็ดอันเนี้ย เห็ดดอกนี่มา แซ่บอีหลีเด้ป๋า ป้าอยากให้ป๋าเห็น Hen of the Wood มันเด้งดึง มันกรุบกรุบ โอ้ย คันแม่นป๋าเห็นนะ ป๋าเอาไปยำคือสิแซ่บ น้องห้ามไปไหนนะ ป้าสิหาถุงก่อนเด้อ มันสิมีบ่นอถุง บ่ได้เอาถุงออกมาจากรถซั่นตั๊ว ลูกสาวป้าลาวบ่ยอมย่างนำเลยมื้อนี้ เพราะว่าฝนมันตก ป้าเลยต้องย่างกับอีนางเนี่ย พุ้น บ่มีถุงซ้ำ เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ เก็บก็สิมุ่นใส่ โอ้ย มีอยู่ โอ้ย คือดีแท้ เนี่ย นี่แหละค่ะ ป้าเว้าภาษากลางเด้อบาดนี้ เมื่ออาทิตย์ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ มันไม่เป็นดอกนะคะ มันจะเป็นกลมๆ แต่ตอนเนี้ย จากที่เป็นก้อนกลมๆ เหมือนกับก้อนโฟมกันกระแทกนะคะ แบบเนี้ย มันกลายเป็นดอก นี่แหละค่ะ ยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เลย นี่คือเห็ดกุ้งป่า มันมีพัฒนาการที่แปลกประหลาดมากๆ เลยนะคะ จากเป็นก้อนแบบเนี้ย เมื่อก่อนมันจะเป็นก้อนแบบนี้ นี่ค่ะ เป็นก้อนแบบเนี้ย นี่ไง นี่แหละค่ะ ที่มาผ่าให้ดูอยู่ตรงนี้ แล้วพอมันแก่มันจะกลายเป็นดอก เป็นตาหน่ายเนาะป๋า ป๋าเคยเก็บบ่นอ พุ้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ แล้ว ว้าย อายะอยู่ พวกฝรั่งชอบมักกินเด้ ป้าเข้าไปเบิ่ง พอถ่ายรูปถาม Google แล้ว Google ก็ให้รูปมา ป้าก็เลยเสิร์ชพิมพ์เข้าไป อุ้ย เบิ่งอันนี้ยังเป็นก้อนโฟมอยู่ อันนี้เป็นดอกแล้ว ป้าสิเก็บ น้อง มานี่ โดนตีแน่นะเรา โดนตีแน่ ขึ้นมาอยู่บนขอนมาลูกมา มื้อนั้นเห็นฮอดพี้เด้ล่ะ อยู่หม่องนี้นะ อยู่หม่องนี้เพิ่นก็จากเป็นก้อนโฟมใหญ่ ใหญ่เป็นดอกเห็ด แล้วเขาบอกว่าไมซีเลียมมันน่ะ มันจะอยู่นำกันกับเห็ด ฮันนี่มัชรูม บ่เห็นฮันนี่มัชรูมเด้อล่ะ เลาะเบิ่งอีกก็บ่มี Honey Mushroom ป้าเคยเห็นมันไปเกิดอยู่กับ Honey Mushroom อยู่เทื่อหนึ่ง เป็น Honey Mushroom ล่ะมีเห็ดอันนี้ล่ะ ขดขดขดอยู่เลยว่ามันเห็ดอะไรเนี่ยซั้นดอก น้องอยู่บนขอนนะลูกนะ มา น้องอยู่บนขอนลูก เดี๋ยวจะเก็บเห็ดนี้ก่อน โอ้ น้องอยู่บนนี้นะลูกนะ อ่ะ น้องอยู่บนนี้ก่อนนะลูก เออ น้องนั่งลงลูก เออ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ นี่ อุ้ย หลายอีหลีเด้ อันนี้เพิ่น มันแปลกประหลาดนะ จากเป็นก้อนจั่งซี้ คือจั่งก้อนอัน คือจั่งเม็ดโฟมกันกระแทกเนี่ย นี่ บาดนี้พอใหญ่มาเป็นเจาะดอกจั่งซี้ อันนี้ก็เตรียมจะเป็นดอกค่ะ เนี่ยเห็นบ่ วิวัฒนาการจากจั่งซี้ มากลายเป็นดอก อันนี้ยังเป็นเม็ดโฟมอยู่ แล้วก็ต่อมาเป็นดอกแบบนี้ แล้วก็ <laughs> เป็นดอกจั่งซี้ แล้วก็เป็นดอกจั่งซั้น ว้า ป้าซะนะ ป้าขอบใจหลายๆ เด้อ ป้าสิฟ้าวเก็บ ป้าสิเฮ็ดคลิปเก็บ อันนี้สิไปป่าอื่นอีก มันสิสวยซะเด้เดี๋ยวเนี่ย มันสิสวย <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่ง ห่วงเห็ด ห่วงเห็ด Hen of the Wood ป่านั่นนำ พุ้นน่ะ มองพุ้นน่ะ ปาดติโถ เพิ่น อันนั้นยังเป็นเม็ดโฟมอยู่ ขอบใจหลายๆ ป้า ขอบใจหลายๆ จ้า อุ๊ย มันมาเป็นรูปเห็ดขึ้นมา บาดนี้มันอีหยังล่ะบาดเนี่ย เราว่าเป็นรูปเห็ดอันนั้นขึ้นมา ป้าบ่ได้ไปกดอีหยังเด้ ว้าย เราว่าเป็นรูปเห็ดขึ้นมา เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ป้าขอปิดเท่านี้ ป้าขอบใจป้าหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ อุ้ย เป็นตาหน่ายเนาะ ป๋าเคยเห็นบ่เนาะ ป๋าไปเก็บเห็ดถั่วให้ป้าเบิ่งแหน่ ที่ป๋าบอกว่าขับรถไกลแล้วเห็นน่ะ ไปเก็บให้เบิ่งแหน่